เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2564 ซึ่งจะมีกิจกรรมหนึ่งในกิจกรรมหลักคือ การรวมกันของญาติพี่น้องบ้านบุญนาค เพื่อทำบุญบังสุกุลให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับ และมีการทำความสะอาดหรือพัฒนาสถานที่ เพื่อให้เกิดความสวยงามและนิมนต์พระภิกษุสงฆ์เพื่อจะมาทำการสวดเจริญพระพุทธมนต์และชักบังสุกุลอัฐิ ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นประเพณีที่มีสืบสานกันมายาวนาน และเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของการต้อนรับเทศกาลปีใหม่ของไทย แต่สำหรับปีนี้บรรยากาศในการจัดกิจกรรมบ้านบุญนาค เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก โดยปีนี้ในพื้นที่ต่างได้มีการปฏิบัติตาม ซึ่งเป็นช่วงที่ประชาชนต่างไม่เดินทางข้ามพื้นที่จังหวัดกันมากนัก ไม่มีการรวมตัวของกลุ่มเครือญาติภายในสถานที่ต่างๆ โดยเป็นครั้งแรกที่เกิดสถานการณ์แบบนี้ ตามประเพณีดังที่เคยปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน ตีสมเด็จรายงาน